ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า เอ้าหันผิดด้านอีก นี่ผมจะพูดอะไรให้ฟังนะ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ หลายๆท่านนะ ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า ส่วนใหญ่เลยนะเขามักจะมีความคิดอยู่ในจิตของเขาอ่ะไม่ว่าจะเป็นจิตลึกๆหรือจิตใต้สำนึกหรือจิตอะไรของแม่งก็ไม่รู้แหละ มันมีความคิดอยู่ในใจว่าเหมือนกับตัวเองความรักไม่ค่อยซักเซสหรือบางคนก็คิดขนาดไปว่า กูแม่งแพ้พ่ายต่อความรักอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ ทำเป็นแบบว่าจะไม่อยากมีคู่ไม่อยากมีแฟนไปเลยเนี่ยพวกชาวมีนที่ผ่านมามันคิดอย่างเงี้ยเฮ้ยหรือจะเถียง <laughs> นะ พวกชาวมีนที่ผ่านมาชอบคิดแบบนี้นะครับ ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านว่าที่ผ่านมานะชาวมีนหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกทุกข์ใจกับความรัก ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะทุกข์มากทุกข์น้อยอ่ะแต่ว่าถ้าเอาตามโยกเกณฑ์ของดวงดาวแล้ว มันก็มีส่วนนะครับที่มันทำให้ตัวคุณเองนั้น มีความรู้สึกว่าความรักมันไม่ได้อย่างใจคือจะบอกว่ามันก็มีส่วนไม่ได้มันมีส่วนมากๆที่ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าความรักมันไม่ค่อยได้อย่างใจ แต่ผมดูจากโยกเกณฑ์ของดวงดาวในช่วงจังหวะตรงนี้ นะครับซึ่งวันนี้วันที่29 ตุลา ผมกลับมองว่าความรักของชาวมีนจะดีขึ้นนะ ฮะจะดีขึ้นมากน้อยยังไงก็ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเมื่อ หลายเดือนก่อน ดีขึ้นกว่าเมื่อกลางปีดีขึ้นกว่าเมื่อปีที่แล้วผมเชื่ออย่างนั้น แม้ว่ามันจะไม่ได้ดีสุดนะฮะแต่ก็มันก็ดีในลักษณะที่เรียกว่าทำให้ชาวลัคนาราศีมีนผมว่าก็น่าจะยิ้มออกได้นะ <laughs> นะครับยิ้มออกได้ นะครับแล้วก็ใครที่เป็นคนโสดผมว่าจังหวะตรงนี้มันน่าจะมีใครมาคบหากันนะ ฮะหรือไม่คุณก็น่าจะลองเปิดใจดูนะผมไม่ได้ไปเชียร์สุ่มสี่สุ่มห้านะเว้ยผมดูตามดาว นะส่วนคุณจะยังไงก็แล้วแต่คุณเถอะผมดูจากดาวแล้วมันเป็นแบบนี้แล้วคนลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นลัคนาราศีปลาคู่อ่ะมันเป็นคนที่จิตใจ มันเขาเรียกว่ามัน เป็นคนที่เก็บอะไรไว้ลึกๆในใจอยู่เสมอแล้วก็ชอบไปจินตนาการอะไรให้กับตัวเองไปมองเห็น ภาพอะไรบางอย่างซึ่งบางทีก็ทำให้ตัวเองนั้นมีความกังวลหรือมีความไม่กล้าขึ้นมาเองฉะนั้นสิ่งที่ผมอธิบายและหยิบยกมาตรงนี้ ก็อยากจะบอกกับชาวมีนว่าช่วงจังหวะตรงนี้ดาวความรักของคุณดีกว่าช่วงก่อนนะถ้าคุณอยากจะคบหาใครหรือจะเปิดใจคบใครสักคนหนึ่งผมว่าจังหวะช่วงดาวตรงนี้ไม่ได้ขี้เหร่หรอกผมว่าโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เนี่ยมีไม่ว่าจะเป็นไปในรูปแบบใดก็ตาม ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นะครับส่วนคนที่มีคนรักหรือมีคู่อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าคุณจะรู้สึก สบายใจแล้วก็แฮปปี้มากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาก็ผมก็เลยมาอธิบายให้ชาวลัคนามีนทุกท่านได้ฟังกัน ตามโยกเกณฑ์ของดวงดาวรอบวง โคจรของดวงดาวทั้งหมดนะครับที่ถามมาว่าจะสมัครVIP YouTube นะครับก็เข้าไปที่หน้า YouTube ได้เลยแล้วก็กดจะมีก็เขียนว่าสมัครอยู่แล้วอ่ะนะฮะกดเข้าไปเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่า จะต้องทำอย่างไรบ้าง มันจะมีระดับ ของผมนะจะมีระดับ Silver ระดับ Platinum แล้วก็ระดับ Gold นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันซะดีๆ <laughs> นะครับตอนนี้สมาชิกสมัครเข้ามาเยอะแล้วนะไปดูอยากจะเลือกว่าจะสมัครยังไงแล้วก็อย่าลืมก่อนสมัครอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะจ๊ะขอให้โชคดีทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master หมิง6666 สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล